สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับสวนติ๊กห้วยแก้วคนเดิมครับผม มาชมสวนผักสาบ สายพันธุ์ทวายนะครับผม สวนนี้จะลงไปห้าสายพันธุ์นะครับผม จะมีสายพันธุ์หยดน้ำ ก้านเขียวแล้วก็ก้านแดงนะครับผมอันนี้คือสายพันธุ์ก้านแดงครับ ยอดพุ่งแล้วนะครับตอนนี้ ยอดต้นพันธุ์สวยมากนะครับช่วงนี้นะครับผม ตอนนี้ก็ย่างเข้าที่สามเดือนครึ่งนะครับผม จะเข้า สู่เดือนที่สี่แล้วนะครับผม ผักสาบสายพันธุ์ทวายนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มออกดอกออกผลให้เห็นแล้วนะครับผม โซนนี้ผมจะปลูกแบบผสมผสานครับผมมีทั้ง ผักชะอมนะครับแล้วก็มะนาวแล้วก็ เอ่อ กระเจียวนะครับผมเป็นกระเจียวหวานสายน้ำผึ้งนะครับ ปลูกไว้นะครับผม รอบ ค้างผักสาบนะครับผม ตอนนี้ผักสาบก็เริ่มจะออกดอกออกผลให้เห็นแล้วนะครับผม ตามมาครับผมยอดสวยมากนะครับผม ย่างเข้าสู่เดือนที่สี่แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มเห็นดอกเห็นผลแล้วนะครับครับนี่เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราดูแลดีนะครับผมรดน้ำเช้าเย็นไม่ขาดใส่ปุ๋ยทุกๆสิบวันนะครับ ยังไงก็ได้ผลผลิตแน่นอนนะครับผมนี่เห็นไหม ดอกเขาออกแล้วนะครับนี่นี่ดอก เนี่ย สามเดือนครึ่งถึงสี่เดือนก็ออกดอกผลแล้วนะครับ ผักสาบสายพันธุ์ทวายนะครับผม นี่ครับ นี่เห็นไหม ก็จะไล่ออกมาเรื่อยๆนะครับเห็นไหมนี่ลูกขนาดนี้กำลังน่ารับประทานเลยนะครับ กินกับเจียวบองนะครับผมหรือว่า ส้มตำนะครับผมเนี่ยเริ่มจะออกดอกผลแล้วนะครับ เนี่ยผักสาบสายพันธุ์ทวายนะครับ ขอแค่ใส่ปุ๋ยทุกๆสิบวันครับช่วงนี้นะครับผมถ้าอายุน้องได้สองเดือนขึ้นนี่ เรียกใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับ ใส่ทุกๆสิบวันสูตรสิบห้าผสมสูตรแปด สอง สี่ สอง สี่ สอง สี่นะครับ เป็นสูตรของยาล่านะครับผม เร่งเลยนะครับช่วงนี้ เข้าหน้าฝนแล้วโอ้ย เข้า ปลายฝนต้นหนาวนะครับผม ต้องช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกนะครับก็ต้อง รดน้ำเช้าเย็นนะครับผม นี่ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ อยู่ที่การดูแลนะครับทุกอย่าง จะปลูกพืชชนิดไหนก็อยู่ที่การดูแลนะครับ ดินได้ปุ๋ยได้น้ำได้ ยังไงก็ได้ผลผลิตแน่นอนนะครับผมนี่ผักสาบ สวนติ๊กห้วยแก้วนะครับผม นี่ทางนู้นก็ดอกดอกเยอะเลยนะครับตรงนู้นนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่คือ นี่ กำลังสวยงามนะครับผม ผักสาบ ทางสวนนะครับตอนนี้ก็มา ดูนะครับเพราะว่าจะมีผีเสื้อ คอยแอบมาวางไข่ช่วงเช้าๆครับก็เลยมาต้องดูก่อน ว่า ถ้าเผลอดูไม่ได้ดูนี่ประมาณ วันสองวันสามวันนี่ รับรองเห็นไข่แน่นอนนะครับ นี่ ออกดอกแล้วนะครับนี่เห็นไหมดอกสาบ นะครับผม ตามครับผม เนี่ย ขอแค่น้ำไม่ขาดนะครับปุ๋ยไม่ขาดยังไงก็ได้ผลผลิตนะครับผม สาบ ครับ นี่ออกดอกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ออกประมาณนี้นะครับ พอเข้าเดือนที่สี่ที่ห้าแล้วตอนนี้ออกดกเลยนะครับผมนี่ เราต้องรีบเร่งช่วงนี้อีกนะครับผมแล้วเย็นนี้ต้องใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งนะครับผม เร่งเขาออกดอกออกผลเยอะๆนะครับ เพราะช่วงนี้ ผลผักสาบไม่พอขายนะครับผมช่วงนี้นะครับผม นี่ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ผักสาบโลไผ่นู่นโอ้โหพวงนี้ ดกดกมากเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ ขนาดน้องแค่อายุยังไม่ถึงสี่เดือนนะครับนี่ ขนาดนี้เลยนะ ต้องรีบเร่งเลยนะครับผมช่วงนี้มันมีผลให้ลูกค้าแล้วตอนนี้ไม่พันนะครับ ติดจองเยอะมากเลยครับช่วงนี้ นี่ครับ ยาวถึงนู่นเลยครับอันนี้จะเป็นแปลง ย่างเข้าสามเดือนตัวนี้ชุดนี้ครับชุดนี้ชุดข้างในนี่ จะเข้าสี่เดือนแล้วนะครับ ชุดนี้ก็เริ่มขึ้นค้างเหมือนกัน ชุดนี้ เดี๋ยวมาดู อันนี้เป็นพันธุ์ขาวผ่องนะครับขาวผ่องนี่ก็เริ่มเห็นเริ่มเห็นดอกแล้วนะครับอันนี้ก็ย่างเข้าที่ สองเดือนครึ่งถึงสามเดือนครับช่วงนี้นะครับ ขาวผ่อง ยอดพุ่งๆนะครับ สวยมากนะครับ ใบเขาจะแตกต่างกับพันธุ์ทวายก้านเขียวนะครับ ใบสวยมากครับครับเกตได้ ครับ ใบเขา พันธุ์ขาวผ่องใบหนามากสวยงาม นะครับพันธุ์นี้ก็ดกอีกพันหนึ่งครับ นี่ผมเริ่มเห็นดอกเขาแล้วเมื่อกี้เนี่ย นี่ ดอกก็เริ่มจะออกแล้วใช่ไหมครับนี่ เห็นไหม นี่พันธุ์ขาวผ่องนี่จะออกดอกเลยครับจากนั้นยังไม่ถึงสามเดือนนะครับนี่ พันธุ์ขาวผ่องโอ้น่าปลูกน่าปลูกนะครับผม เนี่ยผมปลูกเดี๋ยวจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับให้ดู นะครับผม ส่วนผักสาบนะครับผม จะพามาดูต้นพันธุ์ครับ โอ้ มีดอกมาด้วยมีดอกมีผลเล็กๆด้วยนะครับเห็นไหมครับ สังเกตครับผม พันธุ์ทวายแท้ๆนะครับผม ต้นพันธุ์ตัวเมียทุกต้นสวนติ๊กห้วยแก้วรับประกันต้นพันธุ์นะครับ ดอกพุ่งๆนะครับผม ตรงนี้ก็น่าจะโอ้ย รากจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยดึงไม่ขึ้นเลยเนี่ย รากทะลุดินแล้วเนี่ยครับ นะครับตอนนี้ลุกไม่ได้ครับ ถ้าจะถุงลูกค้าต้องดึงออกก่อนวันหนึ่งค่อยส่งนะครับไม่งั้น น้องจะเหี่ยวนะครับผม สาบรัวไปนูนนะครับ สังเกตมีดอกจริงๆด้วยนะครับ มีดอกนะครับผม สังเกตได้นะครับหยอดพุ่งๆ พร้อมจัดส่งแล้วครับชุดนี้นะครับผม หยอดน้องพุ่งๆแล้วนะครับต้นพันธุ์เรามีพร้อมจัดส่งครับผม นู่นเลยครับผม สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก สาม สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด แปดนะครับผม โอ้มีลูกแอบติดมาด้วยครับ ดอกแอบแฝงอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวจะ add ไลน์สอบถามได้ที่ศูนย์ เก้า หก สาม สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด แปดนะครับ ดอกมีดอกนะครับ สนใจก็มาเยี่ยมเยียนถึงหน้าสวนได้นะครับผม มาเลือกต้นพันธุ์ได้ที่หน้าสวนได้ครับผม สวนติ๊กห้วยแก้วยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ทางสวนจำหน่ายต้นละแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับผม โอ้ดอกสวยมากครับ ดอกดอกทั้งนั้นเลย เนี่ย มาเลือกได้นะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามและรับชม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ลูกสวยมากเลยครับชุดนี้